ไปไปไปมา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  ไปให้อาหารปลานำพ่อแล้ว ไปไปมีนา ไปให้อาหารปลานำพ่อลูกมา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  ม่วนยังนั่นดิฮะ <laughs> ตื่นยังลูกตื่นยัง มามามา เอาหามุม หามุมปลดทุกข์อีกแล้ว โอ้ปลาตัวบักเอฟ ตัวใหญ่แล้วปลาดุก ไปไปไปลูกไป กล้าลงไปบ่ฮะ คุณน่ะลูกสโนลงไปแล้วฮะ มีนากล้าลงไปบ่ มวนมวนมวนหาวดองดองหาวดองดอง พ่วนพ่วน หาวดองดองหาวดองดอง มวนหลายมวนหลาย